ครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ ที่ติดตามรับชมช่องบุญหลายสายบุญมานะครับ มื้อนี้มากับบรรยากาศช่วงบ่ายๆ นะครับ แลงๆ แล้วล่ะนะครับ กับบรรยากาศของช่วงก่อนปีใหม่นะครับ 27 ธันวาคม 2563 ครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่นะครับ สบายๆ นะครับ มีเรื่องราวหลากหลายมากมายผ่านไปผ่านมานะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวก็คือนะฮะ ได้มีน้องนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเปิดตัวรถใหม่นะครับ อีกหนึ่งคันครับมื้อนี้นะครับ เปิดตัวให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ เบิ่งแต่ล้อพี่น้องครับ เบิ่งล้อครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่โชคหมานครับ เปิดรถหลายคันอยู่นะครับ อันนี้อีกหนึ่งคันครับ และนี่คือเจ้าของเพิ่นครับ <laughs> เจ้าของเพิ่นนั่งอยู่ในรถครับ สวัสดีตอนบ่ายๆ 3 โมงครึ่ง จั่งใดคือได้ตื่นตอน 3 โมงครึ่งเนาะ เนตาเนาะ โอ้ เปิดรถใหม่ครับ เปิดตัวรถใหม่ครับ มารีวิวให้ชมกันนะครับ โอ้ เพิ่นได้นั่งรถใหม่ นี่มีเสียงพร้อม อันเจ้าของรถก็มีเสียงบ่ครับ เสียงบ่ อื้อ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 นี่บ่ โอ้ คือนั่งสบายแท้นะครับ นั่งเทิงรถใหม่เพิ่นนะครับ นะ สาวน้อยเนสต้า สวัสดียามบ่ายจ้า ครับ เปิดตัวรถใหม่สีฟ้าน้ำเงินครับ สี่ล้อครับพี่น้องครับ ระบบไฮบริดนะ ขับเคลื่อนด้วยกำลังแขนนะครับ สี่ล้อครับ ให้ได้เบิ่งครับ อ c เซสซอรี่เรียกว่าตกแต่งมาเรียบร้อย บ่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับ เครื่องยนต์นี่แฮงอยู่ เอาขับเบิ่ง บึนบูน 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 เป็นจั่งใดคือนั่งรถใหม่คือหน้าบูดแท้น้อ อานางเอ้ย คือหน้าบูดแท้น้อ นั่งรถใหม่นี่น้อ เอ เอ ให้ขึ้น ให้ขึ้น ให้ได้แนม เออ เพิ่นสิได้แนม สิได้เห็น โอ้ มีแฮงแท้น้อ ได้ขับรถใหม่นี่น้อ คันเก่าอัน มันโซ่หลุดครับ คันเก่า <laughs> คันเก่าโซ่หลุด เพิ่นนั่งเฮ็ดอำ เฮ็ดอำตามแต่ เพิ่นเหลียวเบิ่งแม่เพิ่นนะครับ พ้อกันใหม่ บุญบุญ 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 สวัสดีใกล้ปีใหม่ครับ ขอบคุณครับ